สวัสดีพี่น้องนักลงทุนสายเลือดบล็อกเชน ทุกคนทุกท่าน จันทร์ที่ ยี่สิบสี่ เมษายน สองพันยี่สิบสาม นะครับ Fear and Greed Index ห้าสิบสาม จากเมื่อวานนี้ ห้าสิบหก เรื่องแรกเลย หกโมงเช้าที่ผ่านมาบัญชี Twitter ของ Crypto Exchange Kucoin ถูกแฮ็กไปช่วงหนึ่งนะครับ ตอนนี้รู้สึกกลับมาเป็นปกติแล้วนั้นเพื่อน นี่นะครับ เขาบอกว่ากราบเรียนผู้ใช้ KuCoin ขณะนี้บัญชี Twitter ของเราถูกโจมตีหรือถูกบุกรุกนะครับ เขาใช้คำว่า compromise เขาไม่ใช้คำว่าถูกแฮ็ก เขาบอกว่าทางทีมงานกำลังเร่งแก้ไขปัญหานี้อยู่ กรุณาอย่ากดลิงก์ที่ถูกแชร์ผ่านบัญชี Twitter ของเรา จึงเรียนมาเพื่อทราบ ตรงนี้น่ากลัวมากๆนะครับ ปกติเนี่ย เวลาถูกแฮ็กกันบน Twitter เนี่ยมันจะไม่ค่อยแฮ็กผ่าน หรือเวลาถูก ถูก scam บน Twitter เนี่ย มันจะไม่ค่อยผ่าน Official Account นะครับ ตรงนี้เนี่ยเป็น Official Account ของ Crypto Exchange ที่ใหญ่อันดับต้นๆของโลกเป็น Top ห้า ของโลก ให้คนเข้าไปเหมือนกับร่วมฉลองครบรอบ สิบ ล้าน User มีคนเข้าไปถูกหลอกให้โอนเหรียญนึกว่าโอนให้ KuCoin นะครับ ก็ปรากฏว่าโดนกันไปหลายเจ้านั้นเพื่อน เพื่อนเพื่อนระวังให้ดีนะครับ ถ้า KuCoin โดนเนี่ย Exchange อื่นอาจจะเป็นรายต่อไป เดี๋ยวนี้มีในเรื่องของ คิว อาร์ Code ปลอมระบาด เวลาไปตลาดนัดไปร้านซื้อของต่างๆ เวลาสแกนยิงเงินเนี่ย อาจจะมีมิจฉาชีพเข้าไปปิด คิว อาร์ Code แล้วเข้าไปดูดเงินเราหรือเข้าไปเหมือนกับเป็นบั๊กในโทรศัพท์มือถือเรานะครับ ระวังกันด้วยนั้นเพื่อน เป็นยุคที่อยู่ยากจริงๆนะครับ วันนี้มีข่าวออกมาจากเกาหลีใต้นะครับ ข่าวที่นักลงทุนเกาหลีใต้อาจจะไม่พอใจเท่าไหร่นั้นเพื่อน ข่าวนี้เขาบอกว่า รัฐสภาเกาหลีใต้ อนุมัติให้ธนาคารกลางของเกาหลีใต้ สามารถสืบสวนสอบสวนธุรกรรมทางการเงินของบริษัทที่ประกอบกิจการด้านสินทรัพย์ดิจิตอล รวมถึง crypto transaction ทั้งหมดที่เกิดขึ้นในประเทศเกาหลีใต้ ทั้งหมดนี้เป็นการปฏิบัติควบคู่กับ หน่วยงานอย่างกลตหรือ เอฟ เอส ซี ท่ามกลางความขัดแย้งระหว่าง กฎระเบียบและพื้นที่รับผิดชอบของสองหน่วยงาน ทั้งนี้เพื่อป้องกันผลกระทบที่อาจส่งต่อเสถียรภาพทางการเงินของประเทศ โดยเฉพาะผลกระทบจากสกุลเงินดิจิตอลในรูปแบบของ stablecoin นะครับ สรุปภาษาชาวบ้านก็คือ จากนี้ไปธุรกรรมทางการเงินผ่านสินทรัพย์ดิจิตอลในประเทศเกาหลีใต้เนี่ย ธนาคารกลางสามารถตรวจสอบได้หมด เขาบอกว่า เขาเป็นห่วงในเรื่องของ วิกฤต stablecoin ที่อาจจะกระทบกับเสถียรภาพทางการเงินนะครับ ก็ decentralized exchange คือคำตอบนะครับ เกาหลีใต้ไม่ต่างอะไรจากสหรัฐอเมริกา หน่วยงานกำกับดูแลเหมือนกับต่างคนต่างไม่รู้ว่าหน้าที่ตัวเองเป็นอะไรนะครับ ตรงนี้ธนาคารกลางต้องการเข้ามาเหมือนกับมีส่วนเกี่ยวข้องสหรัฐอเมริกาก็มี เอส อี ซี กับ ซี เอฟ ที ซี เข้ามาต่างคนต่างงงว่าอะไรเป็น security อะไรไม่ใช่ security นะครับ เกาหลีใต้ก็ควบคุมควบคุมควบคุม เกาหลีเหนือก็แฮกแฮกแฮกนั้นเพื่อนว่ากันไปนะครับ พูดถึงการควบคุมนะครับ เสาร์อาทิตย์ที่ผ่านมาบนโลกโซเชียลวงการคริปโต มีคนพูดถึงชื่อ Gary Gensler กันหนาหูมากๆ แต่คราวนี้เป็นเหรียญ Gensler นะครับ ชื่อเหรียญ Good Gensler Ticker Symbol G E N S L R เหรียญนี้สัปดาห์นิด ๆ ขึ้นมาพันกว่าเปอร์เซ็นต์นะครับ หลังจากที่สัปดาห์ที่แล้วเราเห็นแล้วนะครับ ประธาน Gary Gensler ไปแถลงต่อ House Financial Service Committee แล้วก็ไปโดนเขาประชาทัณฑ์นะครับ คนก็เหมือนกับเล่นพิเรนทร์ไปสร้างเหรียญมีมขึ้นมาเรียกว่า Good Gensler เสมือนว่ามี Good Gensler กับ Bad Gensler นะครับ อย่าเข้าไปยุ่งเด็ดขาดนั้นเพื่อน Market Cap เมื่อวานนี้ แปด ล้านกว่าดอลลาร์สหรัฐ วันนี้เหลือ หก ล้านกว่าดอลลาร์สหรัฐ สัปดาห์หน้าอาจจะถูก rug pull นี่เป็นการเหมือนกับเยาะเย้ยประธาน Gary นะครับ ประธาน Gary ออกมาพูดแต่ security security ก็เลยทำเหรียญมีมขึ้นมาเลยนะมาดันกัน to the moon แล้วก็มา pump and dump กันนะครับ คล้ายๆกับสมัยก่อนป๋าอีลอน มัสช่วงที่มีคนต่อต้านแกเยอะก็มีเหรียญ Stop Elon Musk ถ้าใครจำกันได้นะครับ ก็ถูกพัมแล้วก็ถูก dump กันระเนระนาดนั้นเพื่อน วงการคริปโตเห็นได้ชัดนะครับ มีอะไรตลกตลกขำๆให้ชาวดอยได้ยิ้มกันตลอดนั้นเพื่อน นึกภาพอนาคตสมมติประธาน Gary พ้นจากตำแหน่ง Chairman เอส อี ซี เนี่ย นึกภาพถ้าเกิดแกไปนั่งเป็นบอร์ดของ Crypto Exchange หรือ Crypto Project โปรเจกต์ใดโปรเจกต์หนึ่งเนี่ย ผมว่าหน่วยงานกำกับดูแลทั่วโลกเนี่ย คืออาจจะกลายเป็นเรื่องเรื่องตลกไปเลยก็ได้นะครับ เพราะมันเห็นได้ชัดว่าทุกอย่างเนี่ย เงินทั้งนั้นนะครับ ใครซื้อใคร ใครถูกใครซื้อนะครับ คิดยังไง คอมเมนต์เข้ามา วันนี้ประมาณนี้นะครับ เช่นเคยนะครับ การ์ดอย่าตกทั้งในเรื่องสุขภาพและในเรื่องการลงทุน ขอให้เพื่อนๆทุกคนโชคดี ขอให้ทุกคนปลอดภัย DuuTorPai ครับผม